ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่ชื่อเอนะครับก็วันนี้มาตอบคำถามนะครับที่ เพื่อนเพื่อนพี่น้องนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับว่า ออกแบบบ้านยังไงให้ขายได้ดีนะครับ หรือลูกค้าชอบบ้านแบบไหนนะครับ ก็มันก็หลายปัจจัยนะครับหลายเหตุนะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับตามที่ เรียนมานะครับครูบาอาจารย์ท่านได้สอนไว้นะครับก็จะมีในเรื่องของเราต้องรู้นะครับในทำเล ของที่ดินของเราก่อนว่า ทำเลที่ดินของเราเนี่ยนะครับเราจะเอาแบบบ้านที่เหมาะสมตัวไหนไปลง นะครับเราจะรู้ได้อย่างไรก็ง่ายๆครับก็คือหนึ่งเราต้องลงพื้นที่สำรวจตลาด นะครับรู้กลุ่มเป้าหมายก่อนว่า พื้นที่ดินของเราเนี่ยนะครับ ในโซนที่ที่ดินของเราเนี่ยนะครับมันมีแหล่งงาน แหล่งไหน นะครับบ้างนะครับใช่เช่นใกล้หน่วยงานข้าราชการหรือเปล่านะครับ ใกล้ ห้างไหมใกล้ย่านชุมชนไหมอย่างนี้นะครับหรือกลุ่มงานเนี่ยฐานเงินเดือนเท่าไหร่นะครับอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ พฤติกรรมความชอบนะครับชอบเป็นแบบไหนนะครับวัฒนธรรมเป็นแบบไหนนะครับ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ ค่อยเอามาวิเคราะห์นะครับเพื่อตัดสินใจนะครับที่จะ ให้ออกแบบบ้านหรือสถาปนิกของเราเนี่ยนะครับ ช่วยเขียน สาม ดี ให้ก่อนที่เราจะไปทำการโพสต์นะครับใน Facebook ของเรานะเพราะนั้นคำถามนี้นะครับมันเป็นคำถามที่ ตอบ ไม่ ไม่ยากเลยนะก็คือตอบง่ายๆนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับก็จะเอาแบบบ้านที่ตัวเองเนี่ยชอบ นะครับไปทำการ ก่อสร้างนะครับโดยที่ยังไม่สำรวจตลาดหรือยังไม่ได้เทสนะครับเพราะนั้นนะครับก็ฝากให้กับเพื่อนๆนะครับนักพัฒนะครับหรือท่านใดที่สนใจที่จะเข้ามาเริ่มต้นในธุรกิจอสังหาก็ ทำการตลาดสำรวจนะแบบบ้านนะที่เหมาะสม กับพื้นที่ที่ดินของตัวเองก่อนนะครับท่านจะได้ไม่ต้องสร้างมาแล้วขายไม่ได้ขายไม่ออกนะครับจะไม่ติดมือ นะครับฝากทุกท่านนะครับกดช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกับคลิปดีๆที่มีประโยชน์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ